สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มาประเดิมคันแรกกันเลยนะคะ กับรุ่น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็เป็นพันหกนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะคะ สามสิบหก แรงม้าค่ะ เข้ามาทุกรอบหมดทุกรอบเลยนะคะ โอนจองภายใน หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ วันนี้คัดรถมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ และรอยรั่วซึมไม่มีนะคะ วันนี้จัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ในราคาไม่แพงนะคะสำหรับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยค่ะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที รถไล่เดิมๆไม่เคยลงนาน้ำนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้านะคะ มีสึกกร่อนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังสภาพใหม่นะคะ ยางสวยเลยทีเดียวนะคะ กระทะล้อสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยออกนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ อย่างที่แจ้งลูกค้าไปนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่เคยลงนาน้ำนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ นี่ค่ะ แค่ไม่ได้ทำสีเฉยๆนะคะ พร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้สำหรับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ รถไล่เดิมๆตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ ตัวนี้มาไวไปไวมากๆสำหรับรุ่นนี้ใครที่หาอยู่รีบจับจองกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ เอ่ออยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มีจะส่งให้ฟรีถึงที่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลยคันละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ รีบจองออนไลน์กันเลยนะคะ ตัวนี้มีคันเดียวของที่ร้านนะคะ ใครสนใจรีบจับจองได้เลย โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เครื่องไฮดรอลิกดีมากๆนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ